สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้มากินข้าวเที่ยงกะตำบักหุ่งจ้ะพี่น้องตำบักหุ่งกับลูกชิ้นจ้ะอ่าบ่ได้ข้าวเหนียวก็มีข้าวสวยจ้ะพี่น้องบ่มีผักแกล้มหยังเลยบ่ได้ไปหาผักมาจ้ะพี่น้องจ้ามาจ้ะพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องตำบักหุ่งตำเองจ้ะพี่น้องเนาะตำกินเองจั่งใดก็ได้บ่ต้องมากมายหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดกินเองเนาะบ่ได้เฮ็ดขายเนาะโอ้ยเบิ่งสีบ่มีผักหยังเลยนี่ล่ะตำใส่ปลาแดกปลาร้า ผงชูรสน้ำปลาบักนาว แล้วก็พริกแห้งเอาพริกแห้งตำมันจั่งแซ่บพี่น้องพริกแห้งลูกชิ้นมีลูกชิ้นนำสามสี่หน่วยหิวข้าวบ่ต้องเว้าหลายแยห่างพี่น้องมาเด้อค่ะมากินส้มตำนำกันแซ่บๆยามเที่ยงแดดร้อนร้อนพี่น้องยามเที่ยงแดดร้อนร้อนกินข้าวกับตำบักหุ่งนี่แซ่บแรงล่ะตำเองปลาร้านัวๆเลยพี่น้องแซ่บมากบักนาวอืมขาดแต่ผักนี่ล่ะบ่ได้ไปหาผักมาบ่ได้ผักนำก็สิเข้ากันดีดีอะแซ่บอ้อข้าวเหนียวก็บ่มีอีกอืมข้าวสวยเลยอืมกินตำบักหุ่งแสงแดดร้อนร้อนพี่น้องอืมอืมเฮ็ดงานมาเมื่อยเมื่อยยามเที่ยงตำบักหุ่งแล้วมีแรงแม่นบ่จ้ะ <laughs> บักหุ่งก็ดกดกอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยดกคักดกแน่หน่วยเท่าหัวคนเนี่ยบ่อึดบักหุ่งกินอยู่บ่อึดบักหุ่งกินอยู่นี่อืมเต็มทุ่งนาอยู่หน่วยบักใหญ่หน่วยเท่าหัวคนพู้นเนาะหน่วยหนึ่งกินได้แปดมื้อสิบมื้อพู้นล่ะหน่วยใหญ่หลายพันธุ์หยังบุแล้วก็กรอบนำเนื้อกรอบอืมเนื้อกรอบหวานนำเวลามันสุกหวานหวานพี่น้องอืมใส่ข้าวสวยบ่ต้องใช้ช้อนมือยุมเลยพี่น้องอืมมันจั่งเข้ากันดีมันก็สิแซ่บนั่นล่ะมือก็แต่มือก็นัวพอแรงแล้วก็กับข้าวยังนัวอีกเนาะ <laughs> อืมพี่น้องรับชมอยู่จังหวัดใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อจ้ะพี่น้องอย่าฟ้าวหนีออกไปเด้อจ้ะเบิ่งกันก่อนเด้อจ้าผู้ใดก็อยากเฮ็ดคลิปทั้งนั้นล่ะเฮ็ดสิได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เนาะพี่น้องเนาะสิได้สร้างรายได้ไปนำกันเนาะทุกคนเนาะอืมอย่าท้อเด้อสู้กันไปพี่น้องอืม มือยุ้มโหลดเขา แสบแห้ง กินบักฮุง ท่ามกลางแสงแดดร้อนๆพี่น้อง มื้อนี้แดดร้อนคักแห้งแน่ ภายในมีต้นไม้บังฮ่มอยู่ ลูกชิ้นลูกชิ้นหมูจ้ะ ชิ้นหมูมันบ่มีอิหยังแกล้มก็เอาลูกชิ้นนี่ล่ะมาใส่กินแกล้ม ลูกชิ้นทอดแล้วเด้อค่ะ อืม บ่มีผักหยังเลยอยู่ตู้เย็นบ่ได้หามาไว้ ทันได้ไปตลาดเลย มีผักบุ้งอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่แต่ว่าบ่ได้ไปเก็บมันอันนั้น มันอยู่ในน้ำมันมันอยู่ในน้ำลึกเอายาก ว่ายน้ำบ่เป็น <laughs> ว่ายน้ำเป็นก็สิว่ายลงไปเก็บอยู่จ้า อืม มาไว้ผัด ผัดผักบุ้งไฟแดงเนาะเป็นตาแซ่บ มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็มากินส้มตำนำกันแซ่บๆจ้ะทุกผู้ทุกคน กินแบบง่ายๆบ้านๆพี่น้องบ่ต้อง ไปหา ยาก อืม เผ็ด เผ็ดเผ็ดอยู่ อ้าวเหี่ยตกบ่เป็นหยัง ใส่พริกสามเม็ดสี่เม็ดหนึ่ง เผ็ดแรงแท้ บ่ได้หยุมข้าวเลยหยุมแต่ส้มตำ น้ำปลาแดกแล้วล่ะน้ำปลาแดก กินเผ็ดหลายก็แสบท้องเด้อพี่น้อง กินคนเดียวแซ่บผู้เดียว เดี๋ยวมันมีมดแป๊บนึง มด